ค่ะทุกคนเรามาต่อนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
เล่นต่อเนี่ยนี่
นี่นะคะทุกคน
โอ้ยอะไรได้นะแบบ
เราก็จะมา นี่นะคะเราเช็ดเรียบร้อยแล้ว เสียงก็อาจจะเบาหน่อยนะเพราะเราแสบคอ นี่ เราเช็ดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะกรีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอากาวแล้วเราก็จะทำแบบนี้ แล้วเราก็จะเอากาวใส่นะคะ มาเริ่มเลย
ไม่บอก
ของยูซุนเสิร์ฟนะครับกระชากรับมาได้อยู่โซโซกุยต้องตีเย่ขึ้นมาฉากนะครับ
ดาวสองไปดาว
แล้วรับได้ก็ให้เสียใจอยู่ชวนให้กุนชาที่ตีลูกบล็อกลงไป
สวยสวย
แล้วทางนี้ความมั่นใจกลับมาได้เลยครับกุนชา หลังจากเซตแรกตียังไงก็ติดนะ
ลงลงลง
ไปตีวางใส่บล็อกเลยนะคะ ไปตีวางใส่บล็อก
ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะ
ลูล่า
อยู่เป็นยังไงโหต้อง
ทุกคนเราไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะคะ
เสีย
ไปเบี้ยวท้องเนี่ยเออ เออ
ส่วน โดยเซตของ ทีมวันนี้ ผ่านมาถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าผลงาน ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ การเสิร์ฟมาหลิวหมิงรับเข้ามือจางชวนและให้มาที่จางซิ่วแล้วขึ้นตี
ในยิบอันอันนั้นมั้งกูนะ
มา
นั่นไปที่
หลอกสองขยับเลยแล้วตี
ไม่แล้วโดน
บล็อกของฝรั่งเศสหลงนะ
เนาะ แม่น
โดนตีติดไม่โชว์เซตเลยนะคะ จางจือชวน
นะคะทุกคนก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
หลอกสนิทเลยค่ะ
ของซิงเสิร์ฟมา เอาซิงรับและโซโซกุย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมอะนะคะ
ตัวเอง
นี่ค่ะ
มั่นใจนะครับแล้วก็เล่นตีมุมตรงนี้
ไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะคะ
เปิดตีเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับ
เรารู้ เราไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะคะ <laughs>
ไปเลยนะคะ รับลงทั้งสิ้นค่ะ
เป็นฟิลิเย่ที่ตีบอล เสิร์ฟมาแล้ว โดนสวนด้วยบอลสั้นนะครับของหลิวหยงนะ
ฝรั่งเศสนั้นใส่หัวเสานะตอนนี้ความเร็วของจีนเริ่มทำงานแล้วค่ะ
เปิดปุ่น
หลิวหยงเสิร์ฟ เปรมรับได้แล้วคุณจะคุยให้จังหวะนี้ตีไม่ตาย โดนสวนกลับครับหญิงหญิงเคาะมาหลังบล็อกครับสวยมากโอ้โหยังเสียดายตัวโลกของฝรั่งเศสพุ่งแล้วมันไม่ถึงนะ
ค่ะ คือยืนดักถูกแล้วนะคะถ้าตีดักมาก็ก็รับได้ค่ะ พอเคาะมาอย่างนี้พยายามพุ่งแล้วโอ้โห ไกลเกินเจ็บใจตัวเองเลยค่ะ
มีหลากหลายในจังหวะที่เดียวของทีมผู้หญิง ที่ได้รับโอกาสจากทาง ยุโรปอิตาลี
ว่าเป็นเกมที่ โดยเฉพาะฝรั่งเศส ไม่แปลกใจเลยนะคะวันนั้นเล่นกับบราซิล ห้า เซตค่ะ
ครับ ชนะไปก่อนในสองเซตแรกด้วยฮะ
ค่ะ แล้ว action ของนักกีฬาเนี่ยดูแบบ ไม่ค่อยเครียดนะคะ
ครับ
ดูเล่นด้วยความสุขเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยังหญิงเสิร์ฟนะ เกรนรับได้สโตจิโควิชให้ไปหัวสาวครับเอบิเย่ตีติดบล็อก
บ๊ายบาย